สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดกันต่อนะพี่นะสำหรับลังที่สี่ของเรานะครับนะมาเปิดกันต่อครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสามสิบกว่าลุ้นนะฮะรอบแรกเราเปิดไปสามสิบกว่านะฮะแล้วก็มีคนซื้อลุ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือลังที่สี่นะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเปิดวันนี้เปิดเพียงแค่ยี่สิบองค์นะฮะเปิดเพียงแค่ยี่สิบองค์นะฮะออเดิร์ฟนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันพี่ชายนะฮะชอบถูกใจรายการไหน สามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีทั้งเลขสวยนะฮะต้องเล็งกันดีๆนะฮะใครไวใครได้นะพี่น้องนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับนะฮะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ จะมีสองนะบางคนเผื่อแอดไม่ได้นะฮะสามารถแอดมาที่ตัวภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งฮะมารับชมพร้อมๆกันครับพี่ชาย นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับกรรไกรผมไปไหนเอ่ยนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวใช้มือแล้วกันนะฮะ มาแกะกันเลยครับรายการที่หนึ่งพี่ชายนะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะ เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้ครับเป็นเนื้อขาวคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจินะมันชื่อคือชื่อนะฮะนี่ฮะ นี่ครับโอ้โห นี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเลข code number นะฮะ เลข code number สองเจ็ดห้านะครับรายการที่หนึ่งนะครับพี่ชายนะฮะรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทครับรายการนี้พี่นะครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งครับ นี่คือเนื้อคำข้าวพี่ชายนะครับนี่ให้ดูกัน นี่ครับ อันนี้พระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่คีบหลวงปู่อุดมทรัพย์นี่ครับนี่ พี่ดูนะฮะนี่คือคำข้าวนะที่เราเห็นกันอยู่พี่นี่ฮะพี่เห็นไหมที่เป็นเนี่ยขาวๆเนี่ยเป็นเม็ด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 เนี่ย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 นี่คือเนื้อคำข้าวพี่ชายนะครับอยากให้พี่น้องนะฮะนะเนื้อนี้นะฮะผมก็อยากให้เก็บนะครับนี่พี่ดู นี่ฮะเนื้อคำข้าวนี่พระอาจารย์ต้อมนี่วัดท่าสะแบง นี่ฮะ หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ นี่หลวงปู่คีบครับหลวงปู่คีบ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีพระอาจารย์นะฮะหลวงปู่มหาศิลาของเราเนี่ย บอกเลยนะครับอยากให้เก็บนะพี่นะ อยากให้เก็บครับนี่พระนี่ นะครับแล้วก็โอ้โหนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะทีเด็ดเลยครับของปู่เนี่ย เนื้อคำข้าวครับเป็นเนื้อเนื้อที่น่าเก็บนะพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งครับต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองพี่มาเปิดกันต่อครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อ เป็นพิมพ์ปลดหนี้ฮะหรือเรียกว่าพิมพ์กลางนะฮะ พิมพ์กลางครับสักครู่นะพี่นะพิมพ์กลาง นะฮะ หรือเรียกว่าพิมพ์ปลดหนี้ฮะนี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อภูเขาว่านนะฮะ นะฮะว่านภูเขาควายครับเลขค้นเบอร์สองสองหนึ่งพี่หูรายการนี้ฮะเกือบตองเลยครับนะสี่ร้อยบาทนะครับพิมพ์กลางนะฮะต่อมาครับลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับรายการที่สามครับ รายการที่สามครับเปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็น นะฮะพิมพ์ปลดหนี้นะฮะโอ้โหรายการนี้นะฮะ เป็นพิมพ์เนื้อใบลานนะครับเลข code number พี่นะฮะ เลข code number ครับสี่เก้าโอ้โหแจ่มเลยฮะสี่ร้อยบาทนะฮะรายการที่สามนะครับ มาเป็นรายการที่สี่ครับให้กรรไกรผมหายไปไหนเอ่ย <laughs> รายการที่สี่นะฮะมาแกะกันต่อครับ เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะเป็น เป็นตะกรุดสองดอกฮะเนื้อว่านภูเขาเนี่ยฮะนี่ครับนะ โอ้โหรายการนี้ฮะ ยังเด็ดเลยครับพี่ชายนะครับรายการนี้ นะฮะเดี๋ยวมาดูเลข code number ครับเหมือนรายการที่ตะกรุดนะฮะเขาจะตอกเป็นตะกรุดนะฮะเนี่ยฮะทองด้านล่างนะฮะเพื่อให้พี่น้องรับชมแบบว่าเหมือนเป็นรายการพิเศษนะฮะ รายการนี้เลข code number สามหกครับโอ้โห ที่เด็ดจัดเลยครับเลข code number สามหกฮะรายการนี้ เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนะครับเจ็ดร้อยบาทราคาเดิมครับนะ รายการที่ สี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับนะฮะ ราย รายการที่ห้านะครับ เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะเป็นพิมพ์ปลดหนี้ฮะรายการที่ห้าครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อจินดามณีครับรายการนี้จินดามณีเลขคุณเบอร์สองสี่ห้าครับ นะฮะรุ่นนี้จะเข้มหน่อยนะพี่นะรายการที่ห้านี่ครับต่อมารายการที่หกครับ ต่อมารายการที่หกครับเปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้หน้ากากครับนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะพี่นะเราลุยกันยาวพี่นะตามคำเรียกร้องนะฮะรุ่นที่แล้วเอามาสองลังหมดเกลี้ยงนะฮะรุ่นนี้เอาไปเลยพี่นะครับยาวๆเลยครับผมเอามาสี่ห้าหลังนะ นะครับแต่ต้องอุดหนุนน้องเลยนะฮะ เลขคุณเบอร์สองหกหนึ่งครับรุ่นนี้เอามาให้จุกๆกันเลยฮะ นี่ฮะรายการนี้ห้าร้อยบาทราคาเดิมพี่ชาย นะครับ ไม่ต้องไปลุ้นนะฮะใครจะลุ้นลุ้นราคาเดิมนะพี่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยนะฮะ ปลายทางสี่ร้อยพี่ชายนะครับปลายทางสี่ร้อย นะฮะถ้าสามลุ้นหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่หกเปิดมาครับโอ้ย เฮ้ยรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดโอ้โหมาปลดหนี้นั่นเลยพี่ นะมาพิมพ์ปลดหนี้นั่นเลยครับนะเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์นะฮะสองหลักเยอะมากพี่หลังนี้ นะเลขค้นเบอร์สองหลักเยอะมากครับรายการนี้ฮะเนื้อจินดามณีป่ะพี่ นะครับเนื้อจินดามณีนะ เอ๊ะ อันนี้น่าจะแลกกันสิทธิ์นะ แต่ต่างกันนิดเดียวจริงๆพี่นะฮะต่างกันนิดเดียวดูดีนะผมแต่ตอนนี้ผมเริ่มเพิ่มเริ่มจะจับทางได้แล้ว เนี่ยพี่ท่านี้ดูชัดเลยนะอันนี้คืออธิบายละเอียดเลยพี่นะเลยผ่านมาก็ขอโทษด้วยพี่บางครั้งอาจจะสับสนเนี่ยตอนนี้ผมผมเปิดมาเยอะเนี่ยผมรู้แล้วอ่ะอันนี้จินดามณี แลกกายสิทธิ์ ใบลานอ่ะโอเคพี่อย่างนี้รู้เรื่องนะอ่ารู้เรื่องแล้วพี่อย่างนี้อ่าโอเคนะพี่นี่ฮะ ลองชมกันพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่ แปดนะฮะ รายการที่แปดพี่ รายการที่แปดเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้ฮะ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นะฮะขออนุญาตนะฮะนี่ รายการที่แปดมาเป็นพิมพ์เล็กนะฮะหรือเรียกว่าพิมพ์มหาเสน่ห์ฮะ รายการนี้ครับมาดูฮะ โอ้โหพี่นะ สวยจริงครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อจินดามณีฮะอ่าถ้าเทียบแล้วเป็นจินดามณีฮะ เพราะรุ่นนี้มีสี่ห้าเนื้อพี่รายการนี้เลขค้นเบอร์สามเจ็ดหกครับนะสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชาย นะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าพี่ นะฮะถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความแม่นิยมและก็เป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดณเวลานี้นะฮะแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะเป็นรายการที่เก้าครับเปิดออกมาเป็นจัมโบ้หน้ากากทองฝาบาทนะฮะ นี่ฮะ จัมโบ้ฮะ สวยๆกันเลยครับเนี่ย นี่ฮะ นะฮะ เลข code number นะขออนุญาตส่องนะเลขโค้ดเบอร์สามเจ็ดเก้าพี่องค์นี้นะฮะองค์ที่เก้านะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับองค์ที่ สิบฮะ องค์ที่สิบนะขออนุญาตเปิดนี้ครับพี่ องค์ที่สิบเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้เป็นจัมโบ้พี่ รายการนี้เป็นจัมโบ้ฮะ รายการที่สิบครับเป็นจัมโบ้นะฮะเนื้อเขาเนื้อว่านภูเขาควายครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดหกสามครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะขออนุญาตเปิดโอ้โห รายการนี้ เป็นพิมพ์ปลดหนี้หน้ากากนะรายการนี้ห้าร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดเก้าครับ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบสองครับ โอ้โห รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับเป็นจัมโบ้เนื้อจินดามณีฮะเลข code number ฮะสามห้าหกครับนะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบสองครับต่อมารายการที่สิบสามครับ โอ้โหรายการที่สามมาเป็นพิมพ์เล็กฮะ พิมพ์มหาเสน่ห์ครับนะเนื้อขาวคำข้าวนะ เนื้อขาวคำข้าวครับรายการที่สิบสามครับ เลข code number ฮะ สองเจ็ดสี่ครับนะรายการที่สิบสามครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาครับโอ้โหรายการนี้ เนื้อว่านภูเขาควายพิมพ์เล็กครับ เนื้อว่านภูเขาควายพิมพ์เล็กครับเลข code number หกห้าแปดหกนะหกแปดหกครับนะฮะ รายการนี้ฮะรายการที่สิบสี่นะต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้านะฮะขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โหมาเป็นพิมพ์ปลดหนี้ครับรายการที่สิบห้า นะฮะพิมพ์ปลดหนี้นะครับหน้ากากทองผบาทนะครับมาดูเลข code number ฮะ เลข code number นะสามหนึ่งเจ็ดนะฮะ สามหนึ่งเจ็ดครับรายการนี้ครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่หกเปิดมาเป็นจัมโบ้ฮะโอ้โหหายากมากนะฮะจัมโบ้เนื้อขาวคำข้าวหายากมาก นะฮะผมไม่ค่อยได้เลยนะฮะส่วนมากน่าจะจับไปหมดแล้ว เลขคุณเบอร์สามสามสองครับรายการนี้นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบหกฮะต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาโอ้โหเป็นเนื้อขาวคำข้าวครับ เป็นเนื้อขาวคำข้าวพี่ โอ้โหนะฮะ เลขคุณเบอร์สามแปดศูนย์นี่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบเนี่ย ต่อมาครับรายการที่สิบแปดเนี่ย รายการที่สิบแปดเปิดมาโอ้โหเป็นพิมพ์ปลดหนี้ครับ รายการที่สิบแปดเป็นพิมพ์ปลดหนี้ฮะเป็นเนื้อจินดามณีฮะ เลข code number หนึ่งศูนย์สองครับเนี่ยฮะ สี่ร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับ รองสุดท้ายครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็น พิมพ์มหาเสน่ห์ รายการที่สิบเก้านะครับพิมพ์มหาเสน่ห์ เลขเดี๋ยวส่องเลขแป๊บนึงฮะเลขคนเบอร์เก้าสี่ห้าครับเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่ยี่สิบครับพี่ชายรายการสุดท้ายท้ายสุดนะฮะรายการที่ยี่สิบนะฮะ รายการยี่สิบเปิดมาโอ้โหพิมพ์ปลดหนี้ครับ เนี่ยฮะเป็นพิมพ์ปลดหนี้สี่ร้อยบาทนะฮะ สี่ร้อยบาทนะครับเลข code number สองหลักด้วยฮะสี่หนึ่งนะพี่ชายนะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับนะฮะดันยันด้านหลังนะครับเป็นหลวงปู่เขียนให้นะพี่นะ นี่ฮะโอเคพี่ชายนะสำหรับวันนี้ก็มีทั้งหมดสี่ยี่สิบรายการนะครับ พี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถเลือกมาเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะที่เข้าอุดหนุนน้องนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านครับ